สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุลมวันนี้ ราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุม บทสรุปความรักนะครับในครั้งนี้ของชาวธาตุลม เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุลมกันเลยครับว่าดวงความรักและความสัมพันธ์นะครับบทสรุปของคุณจะไปกันต่อหรือพอแค่นี้ ความรักของคุณจะเป็นไปทางไหน จะถูกชี้นำให้ความรักเติบโตและก้าวหน้าไหมมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมวดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักและความสัมพันธ์นะครับของชาวธาตุลมนี้บทสรุปความรักในครั้งนี้จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ความรักจะเดินหน้าต่อไหมหรือเดินถอยหลังมาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งกันได้เลยครับผมบอกเลยว่าความรักและความสัมพันธ์นะครับของชาวธาตุลมเนี่ยมีปัญหานะครับผมมองว่าชาวธาตุลมเองแล้วเนี่ยเหนื่อยใจสำหรับเรื่องของความรักรวมถึงคนที่อยู่ณเวลานี้ความสัมพันธ์ที่อยู่ณเวลานี้เนี่ยเหมือนจะมีบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นกันเกิดขึ้นนะครับความสัมพันธ์ไม่ละเอียดอ่อนนะครับหรือว่าไม่ได้รักกันเหมือนเดิมมีจุดแตกหักเกิดขึ้นมีจุดที่ต้องเว้นว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้นมีจุดที่เป็นช่องว่างเกิดขึ้นสำหรับความสัมพันธ์นะครับผมมองว่าทิศทางความรักของตัวคุณเองทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะปันใจให้กับคนอื่นเกิดขึ้นมีเรื่องของบุคคลซับซ้อนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือคนในความลับเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ผมมองว่าณเวลานี้สำหรับคนที่มีคู่คนที่มีแฟนนะครับสถานะคู่ครองสถานะคนคุยหรือว่าสถานะดูใจผมมองว่าทิศทางความสัมพันธ์เป็นไปอย่างแย่เกิดขึ้นรักในครั้งนี้มีโอกาสพักนะครับหรือหยุดความสัมพันธ์เกิดขึ้นเพราะการให้ใจไม่ส่งผลดีภาวะความรักไม่ก่อเกิดครับเซตที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับบทสรุปความรักของชาวธาตุลมนะครับมาฟังคำนายในเซตที่สองก็ได้เลยครับผมบอกเลยว่าทิศทางความสัมพันธ์นะครับมักจะเหนื่อยเกิดขึ้นแม้หลายๆคู่จะแต่งงานสร้างชีวิตคู่เป็นครอบครัวกันแล้วเป็นความรักกันแล้วความรักณช่วงนี้จืดจางนะครับสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนมีความรักนะครับค่อนข้างจืดเลยเดียวภาวะซ้ำๆเกิดขึ้นกับตัวคุณภาวะความรักไม่ได้ส่งผลในทางที่ดีนะครับการให้ใจจากตัวคุณออกไปส่งผลต่อความรักในเชิงลบนะครับเขาไม่ได้เห็นคุณค่าสำหรับความสำคัญนะครับที่ตัวคุณให้สักเท่าไหร่รวมถึงมีบุคคลในความลับเกิดขึ้นมีโอกาสที่ความรักในครั้งนี้ถูกพักลงเพื่อเดินหน้าต่อหาคนรักครั้งใหม่นะครับหรือว่ามองหาความสัมพันธ์ใหม่ผมบอกเลยว่าให้ชาวธาตุลมเตรียมใจสำหรับเรื่องนี้มีโอกาสเลิกลาหรือพักกันเกิดขึ้นนะครับภาวะความสัมพันธ์อยู่อยู่กับที่นะครับรวมถึงภาวะความรักเองเนี่ยค่อนข้างเฮียนิ่งเกิดขึ้นนะครับไม่พัฒนาต่อใดๆความรักค่อนข้างจืดนะครับสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับบทสรุปความรักของชาวธาตุลมนะครับราศีเมถุนราศีตุลและก็ราศีกุมนะครับในเซตสุดท้ายนะครับผมบอกได้ว่าภาวะความรักตั้งแต่เซตที่หนึ่งนะครับเซตที่สองนะครับและเซตที่สามนี้เองเนี่ยผมบอกได้ว่าสร้างแผลใจให้กับคุณอย่างแน่นอนนะครับไม่ได้ส่งผลดีสำหรับรักในครั้งนี้บทสรุปความรักนะครับไปต่อได้ยากนะครับพักความสัมพันธ์มีจุดแตกหักเกิดขึ้นกลับมารักตัวของตัวเองนะครับเห็นคุณค่าตัวของตัวเองเอาใจไปใส่ในเรื่องอื่นนะครับเอาใจไปใส่ในเรื่องของการงานเอาใจไปใส่ในเรื่องของความชอบสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักนะครับแบบนั้นแต่ถ้าเป็นความรักเนื้อเรื่องของบุคคลเนื้อเรื่องของคนรักเนื้อเรื่องของคู่ครองผมมองว่าแพ้นะครับกับเรื่องนี้คุณจะต้องยอมรับสถานะตรงนี้ให้ได้ถ้ามันจะต้องจากหรือจบก็ให้มันเป็นไปในรูปแบบนั้นอย่าพยายามยื้อต่อนะครับสำหรับชาวธาตุลมถ้าคุณยื้อต่อเท่ากับยังไงก็จบอยู่ดีนะครับผมมองว่าถ้าจะปล่อยให้มันจบก็ให้มันจบเลยนะครับเลยสัถาวรนะครับแต่ถ้าคุณยังยื้อต่อดึงดันต่อผมมองว่าไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับความสัมพันธ์นะครับ บทสรุปรักในครั้งนี้นะครับของชาวธาตุลมนะครับราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมมีโอกาสจบลงสำหรับเรื่องของความรักนะครับแล้วพักความสัมพันธ์แบบยาวๆนะครับเพราะคนที่คุณคบอยู่ดูใจกันอยู่ไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณเท่าที่ควรครับ